สามหกนะครับผมสามสิบหกสิบ ศ.ราชวงศ์ครับ
สามห้า เออ สามห้าเด้อ
ไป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  ไปแล้วครับลุงหลอดอวยข้างกันครับซูมให้เบิ้งครับ ออกลมๆเหมือนว่าเนี่ย โอ้โหไหลแล้วครับแหลมครับแหลม ไหล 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 เข้าข้อบ่ได้ครับ ไหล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  อ่าเบรกต่ำๆนะครับผม โอ้โหนะครับผมราคากระสูงเหลือเกินผ่าทาเสียที่แล้วนะครับผม เอา เบาสถานเดียวนะครับโอ้โหนะครับผมศ.ราชวงศ์นะครับ โอ้โหนะครับผมบักแฟงสีมาบอนอบัดนี้เบิ่งละกันนะครับผมอารอเวลานะครับจากหันลงมาตรงเบาสถานเดียวปาฏิหาริย์สิมีจริงหรือไม่รอลุ้นกันต่อไป องศาเป็นร่องเหลือเกินนะครับผม
แต่องศาจะพอหรือไม่ครับ
โอ้โหนะครับผมหากรุ่นเกิบได้กับรุ่นขี้แตกขี้แตนเลยนะครับตอนนี้นะครับผมมันจะเป็นไปได้หรือไม่รอลุ้นตอนต่อไป
สองนาทีผ่านไป
แต่ว่าสำหรับลุงหลอดขอฟันธงแล้วนะครับมันจบแล้วแบงค์
จาง
แต่องศาสิพ่อหรือไม่นะครับ องศา องศาพอหรือไม่นะครับ
โอ้ยเจ้าได้นี่
ร้อยเจ็ดสิบผ่านไปอ้าวอ้าวบนเนี่ยได้ครับ ร้อยแปดสิบผ่านไปแล้วอาจจะเจ้าได้ก็ได้นะครับรอลุ้นกันไปครับเออ มันไปไกลครับ ตึม สามร้อย สามร้อยห้าคะแนนนะครับมันจบแล้วแฟรงค์ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ